เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 10 กันยายน 2562 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดของโรงพักวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ นำโดยพันตำรวจเอกพีรเพชรอุบลจิต ผู้กำกับการพันตำรวจโทบุญถึงเหมือนแสง รองผู้กำกับการสืบสวน สถานีตำรวจภูธรวิเชียรบุรี ทำการจับกุมชายพร้อมยาบ้าจำนวน 10 เม็ด จากนั้นดำเนินการขยายผลโดยผู้ต้องหาให้การซัดทอดว่า ซื้อยาบ้ามาจากนายพิสิทธิ์ช่างทำร่อง อายุ 25 ปี ที่หลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเลขที่ 73/1 หมู่ 5 บ้านหนองไม้สอ ตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านของนายสิทธิศักดิ์นวราช จึงนำกำลังเจ้าที่ตำรวจเข้าปิดล้อมเพื่อทำการตรวจค้น ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตะโกนเรียกให้ผู้ที่อยู่ในบ้านเปิดประตูและออกมาปรากฏตัวต่อตำรวจ ผู้ที่อยู่ในบ้านได้ตะโกนกลับออกมาว่า รอสักครู่ จากนั้นผู้ที่อยู่ในบ้านได้เปิดประตูออกและใช้อาวุธปืนพกสั้นแบบออโตเมติกขนาด 9 มม ยิงออกมา 3 นัด กระสุนถูกดาบตำรวจนิมิตสมดี ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามทำหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดที่อยู่หน้าบ้านได้รับบาดเจ็บ ทราบตัวคนยิงคือนายพิสิทธิ์ช่างทำร่อง จึงได้ประสานโรงพยาบาลวิเชียรบุรี มารับตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล และแพทย์นำตัวเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อให้การช่วยเหลือ ปรากฏว่ากระสุนเข้าที่บริเวณหน้าอกเฉียดปอด และอีก 2 นัดถูกที่ต้นแขนอาการปลอดภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพต่อไป ด้านคนร้ายพร้อมทั้งเจ้าของบ้านได้วิ่งหลบหนีออกทางหลังบ้าน จึงได้ประสานระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจากโรงพักวิเชียรบุรี และบึงสามพันเข้าทำการปิดล้อมบริเวณพื้นที่ดังกล่าว และสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้1คนคือนายพิสิทธิ์ช่างทำร่องอายุ 25 ปี ซึ่งเป็นคนยิงดาบตำรวจนิมิตสมดี พร้อมอาวุธปืนพกขนาด 9 มม ที่ใช้ก่อเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงคุมตัวนำส่งโรงพยาบาลวิเชียรบุรีเนื่องจากนายพิสิทธิ์ผู้ต้องหาได้รับบาดเจ็บจากการถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้อาวุธปืนขนาด 9 มม ยิงตอบโต้ที่บริเวณข้อมือขวาเช่นกัน หลังจากนั้นจึงคุมตัวนายพิสิทธิ์ส่งให้กับพนักงานสอบสวนโรงพักวิเชียรบุรีต่อไป ขณะเดียวกันตำรวจก็ระดมกำลังปิดล้อมล่าตัวนายสิทธิศักดิ์นวราชเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอีก1ราย ด้านพันตำรวจเอกพีรเพชรอุบลจิตผู้กำกับการโรงพักวิเชียรบุรีกล่าวว่าในเบื้องต้นนั้นสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว1ราย ซึ่งให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือยิง โดยที่ผู้ต้องหาได้รับบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ข้อมือ ซึ่งหลังจากการจับกุมผู้ต้องหานำตำรวจไปอาวุธปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุที่หล่นระหว่างหลบหนีด้วย